สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับสุดสัปดาห์นี้มีเตะครบกันห้าลีกใหญ่เลยครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับสามคู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาตีหนึ่งครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับอาเบไลซิกจะเปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ดไลซิกออสตาร์ทนัดแรกบุกไปแพ้เลเวอร์คูเซ่นมาสองต่อสามนะครับมาโกโรเซ่ยังหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของปีเตอร์กูลาซี่กับอามาดูโอลาน่านะครับตัวหลักๆก็จะเป็นเควินแคมเปลติโมแวนเนอร์ดานิเอลโอโมกับลูอิสโอเปนด้านะครับกองหน้าตัวใหม่ในขณะที่สตุตการ์ดออสตาร์ทด้วยการเปิดบ้านถล่มน้องใหม่โบคุ้มมาห้าต่อศูนย์นะครับเดนิสอุนดาฟที่ยืมมาจากไบรตันนี่ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับสามนารุก็จะมีชองวูยองตัวเกาหลีครับซิลลาสเอ็มมุมป้าแล้วก็กองหน้าเป็นเชรูชูราซี่นะครับกองหน้าตัวเก่งเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไลซิกเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง บ้านสตุตการ์ดจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองไลซิกเป็นต่อแน่ครับผมดูแล้วเนี่ยการที่ไลซิกแพ้มาในเกมแรกเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองเป็นนัดแรกนะครับยังไงก็ดูดีกว่าสตุตการ์ดชัดเจนนะครับวัดวัดใจอาเบไลซิกเชียร์ที่หนึ่งประตูการันตีครับไปลุ้นประตูที่สองเชียร์ไลซิกนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสองตรงครับไปดูลีกเอิงของฝรั่งเศสครับน้องอันดับสิบหกจะเปิดบ้านเจอกับโมนาโกทีมจ่าฝูงน้องเนี่ยแพ้มาสองนัดรวดยังไม่มีแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ลิวมาศูนย์ต่อสองครับตัวหลักก็โมเสสซีมอนตัวไนจีเรียนะครับดักลัสอกุสโตมิดฟิลด์บราซิลกองหน้าก็เป็นมุสตาฟาโมฮัมเหม็ดหัวหอกชาวอียิปต์ในขณะที่โมนาโกฟอร์มสุดยอดนะครับชนะสองนัดรวดหกคะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสตาร์บุกมาสามต่อศูนย์นะครับสามแนวลุกอเล็กซานเดอร์โกโลวินทาคุมิมินามิโนะครับหน้าเป้าเป็นวิซัมเบนเยตแดนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบ้านน้องจบ สองสอง ครับบ้านโมนาโกโมนาโกถล่ม สี่หนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโมนาโกบุกมาเป็นต่อแน่ครับโมนาโกออกสตาร์ทได้ร้อนแรงจริงนะครับสองนัดยิงไปเจ็ดประตูครับดูแล้วเนี่ยน้องเกมรับยุ่ยนะครับไม่น่าต้านโมนาโกชุดนี้อยู่ครับวัดใจโมนาโกครับมีโอกาสสูงจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มเชียร์โมนาโกครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองครึ่งนะครับไปดูลาลีกาสเปนครับเซลตาบิโกอันดับสิบหกจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงเซลตาเนี่ยมีหนึ่งแต้มจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอเรอัลโซเซดัดมาหนึ่งต่อหนึ่งครับราฟาเอลเบนิเตสจะคุมทีมเจอทีมเก่านะครับตัวหลักก็ชนตองบัมบ้ามีคู่หน้าอย่างยอเกนลาเซนกับยาโกอาสปาร์ตนะครับ เจอกับมาดริดของคาร์โลเชลติครับออกสตาร์ทสมราคาครับชนะรวดสองนัดหกคะแนนเต็มเกมล่าสุดบุกชนะอัลเมเรียมา สามหนึ่ง นะครับทีโบกุ๊กตัวกับเอไดมิลิเตาครับเป็นสองตัวหลักที่เจ็บประตูน่าจะยังเป็นอังเดลูนินเหมือนเดิมนะครับตรงกลางก็ชัวมานี่กามาวิงกาเฟตบอลเบเด้นะครับสามแนวรุกเหมือนเดิมครับจูดเบลลิงแฮมโรดิโกและวินิซิอุสจูเนียร์ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมาดริดชนะไปกลับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือนบุกถล่ม สี่หนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกม เขามองมาดริดบุกมาเป็นต่อแน่ครับโอ้เล่นไปเล่นมาเนี่ยมาดริดแข็งแกร่งจริงนะครับแดนกลางก็มีความสดทั้งกามาวิงก้ากับชัวมานี่นะครับสามแนวรุกจัดจ้านหมดเลยครับจูดเบลโรดิโกวินิซิอุสครับดูแล้วเซลต้าเล่นในบ้านก็จริงแต่ต้านไม่อยู่แน่ครับวัดใจเรอัลมาดริดครับจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามคู่จากสามลีกเลยครับชอบไปที่อาร์เบไลซิกโมนาโกและเรอัลมาดริดนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดครับขอทุกคนโชคดีในคืนนี้ครับสวัสดีครับ